มันมีวิธีการที่จะทดลองว่าไอ้งานที่เรารู้สึกว่าเออมันตรงกับ F ทั้งสี่ตัวเลยเนี่ยมันเป็นงานที่ใช่จริงไหมโมเดลนี้เขาเรียกว่า สาม ที ในการทดลองว่างานนั้นเป็นงานที่ใช่หรือเปล่า T ตัวแรกเขาใช้คำว่า Track แปลว่าคุณจะต้องไปตามติดชีวิตของคนที่เขาทำงานเนี่ยปัจจุบันเราบอกเราเข้าไปดูใน LinkedIn ใน TikTok เราจะเห็นเลยว่าคนที่เขาทำอาชีพนี้เนี่ยเขาทำอะไรบ้างในแต่ละวันหรืออยากเห็นมากกว่านั้นอีกก็ลองไปหาคนที่เรารู้จักที่เขาทำงานนั้นแล้วก็ลองบอกเขาว่าเออเราอยากจะขอติดตามชีวิตเขาสักวันหนึ่งดูซิว่าไอ้ที่เรามั่นใจว่าเออมันตรงกับเรา F ทั้งสี่ตัวเนี่ยตกลงไปติดตามชีวิตเขาดูแล้วเอ๊ะมันใช่จริง F ทั้งสี่ตัวนี้หรือเปล่าก็ต้องไปติดตามเหมือนเป็นเงาตามตัวไปเลยอันที่หนึ่งอันที่สอง T ตัวที่สองเขาบอกว่าเป็น Testground ก็คือเป็นสนามทดสอบหรือบางคนก็จะใช้คำว่าเป็น sandbox เรารู้สึกว่าเอ๊ะงานนี้อาจจะเป็นงานที่ใช่นะงั้นแทนที่เราจะทำเข้าไปเลยเต็มสเกลลองดูซิลองดูเล็กๆเช่นอ่ะอยากจะเป็นนักวางแผนทางการเงินอ่ะถ้าผมเปรียบเทียบตัวเองเราก็ลองวางแผนการเงินไม่ต้องให้ใครเลยให้ตัวเองดูก่อนซิว่าเออวางแผนการเงินให้กับตัวเองเนี่ยเรารู้สึกเป็นไงเรา happy ไหมมันใช่หรือเปล่าเราก็ต้องมีสนามทดสอบมีสนามทดลองมี Testground ให้ตัวเองพอเราไปตามติดชีวิตเขาแล้วเออดูแล้วเอ้ยมันก็ใช่นะที่เขาทำถูกไหมครับลองทำเองเอ้ยเราก็ทำได้นะเราก็น่าจะทำได้ดี happy ที่จะทำอันสุดท้ายเขาบอกอยากจะลองขึ้นมาจริงๆอีกต้องมี Temporary Trial สำหรับคนที่บอกยังไม่แน่ใจว่าใช่จริงหรือเปล่าก็ไปทดลองเลยทดลองทำไงเขาบอกถ้าบางครั้งมันสามารถสร้างเป็นรายได้เสริมได้ก็ลองไปทำพาร์ทไทม์ดูก่อนซิว่ามันทำได้ไหมหรือไม่งั้นบางคนเขาบอกว่าถ้าเราสามารถที่จะลางานที่เราทำได้เนี่ยสักเดือนสองเดือนไปลองทำจริงจังดูซิว่ามันใช่หรือเปล่าเขาบอกไอ้ สาม ที ตัวนี้แหละครับที่จะทำให้เราไปเจองานที่ใช่จริงๆแล้วเราจะได้ก้าวเข้าไปสู่งานที่ใช่อย่างมั่นใจเต็มที่